สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านเห็นข้างหน้าผมไหมครับ ตอนเลิกงานเนี่ยเขาก็จะมีการเรียงเครื่องจักรก่อนที่จะเลิกงานนะครับ การที่เอาเครื่องจักรมาเรียงกันแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับการโชว์แสนยานุภาพ เช่นเดียวกับทหารกองทัพเนี่ยนะฮะได้โชว์แสนยานุภาพว่าเรามีเครื่องมือเครื่องจักรอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมากมายขนาดไหนนะครับทำให้ข้าศึกศัตรูเนี่ยเกิดความเกรงกลัวขึ้นมาได้เนี่ยคือส่วนใหญ่เราจะเห็นงานถนนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีการจอดรถแมคโครรถเครนอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูศักยภาพน่าเกรงขามมากที่สุดเลยนะฮะเห็นไหมครับความเป็นระเบียบครับของงานก่อสร้างครับมีแต่ความสวยงามนะครับพูดจริงสะพานข้ามคลองตรงนี้นะครับผมก็มารีวิวไว้หลายครั้งแล้วตอนนี้ตรงนี้ได้มีการบดอัดตรงเขาเรียกว่า transition คือรอยต่อระหว่างสะพานแล้วก็ถนนนะครับ <coughs> transition นี่ก็จะมีการบดอัดแล้วก็มีการเอ่อ test compaction test นะครับ sand cone testing นะครับสวยงามมากๆเลยครับการทำงานงานถนนนะฮะก็คือ professional ด้านงานถนนจริงๆแล้วก็งานสะพานซึ่งก็ได้ทำคานคอดินตรงนี้นะครับตรงส่วนด้านในเนี่ยก็เริ่มมีการทำแบบครับก็มีการเทคอนกรีตเหมือนการปรับระดับนะครับตรงนี้ก็มีการทำเป็นเหล็กกล่องขึ้นมาเพื่อทำเป็นแบบนะครับก็จะมีการ set up ระดับก็เตรียมทำพื้นคอนกรีตนี่นะครับอืมโอเคครับก็เป็นวิธีการทำงานเพื่อให้ทำงานง่ายและลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับใช้ไม้แล้วก็เหล็กควบคู่กันไปมีการเสริมระดับปรับระดับต่างๆนะครับสวยงามครับก็ทำงานได้แข็งแรงเหมือนกันนะครับก็ก็เสริมกันไประหว่างเหล็กกับคอนกรีตเออเหล็กกับไม้นะครับตัวช่างไทยหรือช่างชาวต่างชาติก็ร่วมกันนะครับตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนเดิมนะ นี่ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับ นี่ก็เป็นสะพานนะครับที่จะข้าม ฮะ รถไฟรางคู่นะครับ ลพบุรีปากน้ำโพนะครับ นะครับด้านข้างประเบ็ดนะฮะ ครับ อืมอ่าก็โห ท่อระบายต่างๆ